ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะคะ ฝนเพิ่ง <laughs> ลงเม็ดตกหนักมานะคะ ก็ มีนะคะ แจกเสื้อกันฝนพระราชทานแล้วนะคะ รอยยิ้มกลางสายฝน ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ช่วงนี้หน้าฝนนะ เรา เราได้ เสื้อกันฝนอีกแล้ว ฝนลงเม็ดมาเมื่อกี้นะคะ ลงหนักเลยนะคะ จากที่ นั่งรอเฝ้ารับเสด็จที่ ด้านข้างถนนนั้นนะคะ ก็ประชาชนก็ต้อง หนีเข้ามาหลบฝนในเต็นท์นะคะ ก็ประชาชนนะคะ ทุกคนก็มานะคะ หลบฝนนะคะ ซ่าก็ยังอยู่ ไม่ต้องห่วงนะคะ ได้รับชมแน่นอน ให้น้องชายไลฟ์สดให้ดูนะคะ ถ่ายวิดีโอด้านหน้า เพราะว่าตุ๊กซ่าต้องไปถวายของท่านเจ้าคุณมอบของเนี่ย เดี๋ยวต้องไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้านหลังนะคะ เปียกนะคะ ตกหนักมากนะคะ อากาศรอบๆ เติบอยู่นู่น ท่านเดินทางมาประมาณหมายกำหนดการ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ รอกันต่อไปค่ะ อีกครึ่งชั่วโมงค่ะ อัปเดตว่าฝนตกหนักค่ะ เห็นไหมคะ จิตอาสาใส่ <laughs> ช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะคะ ก็อย่างนี้ละค่ะ